สวัสดีครับผมหงวน Paisarn Technic วันนี้ก็จะมาแนะนำครับการถอดลำโพงแล้วก็ลำโพงที่จะใส่ได้ครับกับรถ HONDA city ครับปี ศูนย์แปด นะครับก่อนอื่นเลยครับลำโพงตัวนี้เป็นแบบนี้เดิมๆครับก็เราก็ใช้ไขควงหนึ่งตัวครับคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ คลายออกได้เลยนะครับคลายออกได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็ปลดปลั๊กนะครับ ปลั๊กจะแน่นหน่อยนะครับอย่างนี้เลยครับแล้วก็เอาออกนะครับส่วนครับการใส่ก็สามารถใช้ spacer ตรงรุ่นแบบนี้ใส่ได้เลยครับ spacer ก็จะมีเขี้ยวสองเขี้ยวครับประกอบเข้ากับรูตรงสองรูนี้ได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เอาน็อตนะครับหันกลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็นะครับก่อนใส่ลำโพงก็สามารถใช้ปลั๊กลำโพงตรงรุ่นแบบนี้ได้นะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ จะมีขั้วอยู่นะครับบวกลบนะครับเสียบเข้าไปเสร็จแล้วเราก็นะครับเสียบเข้ากับลำโพงเดิมของรถนะครับเสียบเข้ากับลำโพงเดิมที่เราจะเปลี่ยนใหม่ครับลักษณะการเปลี่ยนลำโพงตัวนี้เป็นเป็นจมูกชมพู่ครับเวลาเราจะใส่ลำโพงก็ต้องดูช่วงนิดนึงว่าเอ่ออย่าใส่อย่าใส่เป็นโครงหล่อที่กว้างๆเกินไปมันจะใส่ไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้จะใส่ได้เลยนะครับหน้าตาแบบนี้ครับแล้วก็ประกอบเข้าไป อ่าก็เป็นอันว่าเรียบร้อยสวยงามลงตัวแล้วกับการที่คุณอยากจะใส่ลำโพงครับกับรถ HONDA city ครับปีศูนย์แปดถึงปีสิบสองอยากจะเปลี่ยนเองทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับขอบคุณครับ